อดีตนักร้องสาวค่ะ กลายเป็นคนเร่ร่อนสติไม่ดี คนรู้จักชี้อดีตเคยสวยมากสุดเสียดายค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวจากผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเปิดร้านขายของฝากในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการเปิดคลิปของหญิงเร่ร่อนรายหนึ่งค่ะ ที่ส่งเสียงดังเอะอะอยู่กลางถนน สภาพเหมือนคนสติไม่ดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำอันตรายต่อใครนะคะ แล้วก็คนในชุมชนเนี่ยคล้ายจะคุ้นชินกับเธอคนนี้ค่ะ โดยต่อมานะคะ พบว่าได้มีชาวเน็ตที่เคยรู้จักเธอคนนี้ค่ะ เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม บอกว่าเดิมทีแล้วเนี่ยนะ เธอคนนี้เป็นสาวสวย แล้วก็ยังเป็นอดีตนักร้องอยู่ห้องอาหารแห่งหนึ่ง แต่ต่อมาค่ะดันหลงผิดนะคะ ติดยาทำให้กลายสภาพเป็นเช่นนี้ ซึ่งคนที่เคยรู้จักนะคะต่างก็เสียดายเอามากๆ โดยต่อมาค่ะทางช่องทาง TikTok ท่านนี้นะคะ ก็ได้โพสต์คลิปของเธอเพิ่มเติมอีก เป็นภาพในขณะที่บิวหรือว่าบิวตี้นะคะ สาวคนนี้เนี่ยกำลังเดินอยู่บนถนนตอนมืดๆ แต่กลับมีอารมณ์แจ่มใสต่างจากคลิปก่อนหน้า แต่หันมาพูดคุยทักทายคนถ่ายคลิปด้วยนะคะ ด้วยท่าทียิ้มแย้ม ซึ่งก็พบว่าเธอเนี่ยพูดคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างค่ะ และเมื่อคลิปดังกล่าวนะคะ กลายเป็นกระแสไวรัลที่มีคนให้ความสนใจ หลายๆคนค่ะก็รู้สึกสะเทือนใจ แล้วก็เข้ามาสอบถามเรื่องราวของเธอคนนี้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือเธอ แล้วก็พาเธอไปรักษา เสียดายค่ะที่สาวสวยมีอนาคตที่ดี ต้องมากลายเป็นคนเร่ร่อนสติไม่ดีแบบนี้ค่ะ โดยต่อมานะคะ ผู้โพสต์เนี่ยก็ได้มีการเข้ามาเล่านะคะ บอกว่าพี่บิวตี้เนี่ยสาวคนนี้นะคะ แม้ว่าจะสติไม่ดี แต่เธอก็เป็นคนพูดจาเพราะมากๆ เป็นคนที่นิสัยดี ส่วนสาเหตุที่ทำให้พี่บิวตี้เป็นเช่นนี้ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยผิดหวังเรื่องความรักอย่างหนัก แล้วก็เลือกเดินทางผิดหันหน้าไปพึ่งยานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวทั้งครอบครัวเนี่ยแล้วก็หน่วยงานค่ะ พยายามที่จะพาไปรักษาแล้ว แต่เธอก็หนีออกมาซ้ำๆทุกครั้ง ไม่กินยาตามที่หมอสั่ง และเลือกที่จะหันหน้าเข้าหายาเสพติดนะคะ ตอนนี้เนี่ยนอกจากปัญหาด้านสภาพจิตแล้วก็ยังมีเรื่องของสุขอนามัยที่ไม่ยอมอาบน้ำด้วยค่ะ แล้วเรื่องนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยคือมีหน่วยงานค่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วหากยังเป็นการรักษาแบบเดิมๆ ก็จะมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะปฏิเสธการรักษานะคะ ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยก็อยากให้คนที่เข้ามาช่วยเหลือแบบจริงจัง ไม่ใช่การแค่มาให้ยาทานเท่านั้นนะคะ ส่วนสาเหตุที่สาวคนนี้ค่ะไม่ยอมอาบน้ำหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้า ผู้โพสต์ได้อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้นะ โดยการสอบถามสาวบิวตี้บอกว่าเธอบอกว่าเธอเนี่ยจะแต่งตัวก็จะมีคนคิดไม่ดีด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเธอเคยโดนแบบนั้นมาแล้วค่ะ เธอก็เลยเลือกที่จะเป็นแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเธอเองค่ะ